พี่น้องครับ หมาบ้านพี่น้องเป็นคือบ้านผมบ่ กินข้าวแล้วอิ่มแล้วก็หลับ <laughs> นั่งหลับ โอ้ย บักหมาเอ้ย หมา หลับอีกแล้วครับ หลับอีกแล้ว กินอิ่มแล้ว บ่บ่ มึงเฮ็ดหยัง บ่บ่ มึงเฮ็ดหยัง เฮ้อ บักนี่ มึงง่วงมึงก็ไปนอนตะแม่ มึงนั่งหลับเฮ็ดหยัง โอ้ย ตาย หมาเอ้ย เขาเอิ้นว่ามึงว่าหมาเนาะ อิ่มแล้วก็ง่วงมึงก็ไปนอนติล่ะ เบิ่งครับ หมาง่วงนอน